ใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมหน้ากว้างบนทำเลพระรามสอง เราขอแนะนำโครงการ City Sense Plus พระรามสอง ท่าข้าม by ปริญสิริเลยทาวน์โฮมฟังก์ชันบ้านเดี่ยวแบบบ้านนี้หน้ากว้างถึง แปด เมตร ฟังก์ชันดีสุดๆ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ที่นี่ไม่ต้องกังวลเรื่องการทรุดตัวนะ เพราะเขาลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านตั้งแต่ที่จอดรถไปถึงสวนซักล้างแถมยังมีพื้นที่ส่วนหน้าบ้านไว้ทำกิจกรรมอีกด้วย เข้ามาในบ้านจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายไม่เหมือนอยู่ทาวน์โฮมเลยค่ะ เพราะที่นี่เขาให้ceiling สูงมาก แถมมีดอกฟ้าสวยๆแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ให้ด้วย และนี่จะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่เป็นสัดเป็นส่วน ใครอยากขยายห้องครัวด้านหลังก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้นะ ชั้นล่างมีห้องอเนกประสงค์ปรับเป็นห้องนอนได้อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยสะดวกเลย พื้นที่เก็บของใต้บันไดทำเป็นพื้นที่สำหรับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะ ขึ้นมาชั้นบนก็จะมีถึง สาม ห้องนอน ห้องแรกเป็น master bedroom ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่ไว้รับแสง รองรับ walk-in closet และยังมีห้องน้ำในตัวมาให้เรียบร้อย ถูกใจพวกเราสุดๆ ส่วนนี้จะเป็นห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม นะคะ แต่งน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลย ห้องน้ำก็กว้างมาก สเปคอย่างดี แถมยังมีช่องแสงเปิดระบายให้อากาศถ่ายเทได้อีกด้วย ส่วนกลางที่นี่เขาก็ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ฟิตเนส take view สวน kids room สำหรับเด็กๆ และสวนสาธารณะเนี่ยมีกิจกรรมหลากหลายมากๆเลยค่ะทุกคน ทำเลตรงนี้เนี่ยก็ดีดีๆใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร และยังใกล้ทางด่วนถึง สอง จุด โครงการนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามถึงห้า ล้านบาทเองนะ ใครไม่อยากพลาดคลิกลงทะเบียนเลย หรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม